ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
แม่ทัพภาคที่ สี่ มาคุมเอง ส่งนาวิกทหารพราน สี่สิบสี่ ลงปฏิบัติการ ชี้เป้า สี่เมืองใหญ่ปัตตานี ล่าผู้ก่อเหตุสุไหงโกลก แม่ทัพภาคที่ สี่ เหลือทนแล้ว ลงพื้นที่คุมงานเอง ส่งนาวิกทหารพรานชี้เป้า สี่ เมืองใหญ่ปัตตานี เตรียมออกล่ากบฏใต้ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ สืบเนื่องจากคืนวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบต่อเนื่องในหลายพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีและนราธิวาสโดยมีการลอบวางระเบิดโจมตีเจ้าหน้าที่และวางวัตถุต้องสงสัยในจุดสำคัญ ส่งผลให้มีเจ้าหน้าที่ทหารพรานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและประชาชนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก เหตุการณ์สำคัญเริ่มต้นจากอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ซึ่งเกิดเหตุลอบวางระเบิดที่หมู่บ้านฮูแตกอแลทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม รายและบาดเจ็บ หนึ่ง ราย ต่อมาในช่วงค่ำของวันเดียวกันก็ได้มีเหตุการณ์ลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าในอำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส แม้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ทรัพย์สินได้รับความเสียหาย จากนั้นสถานการณ์ทวีความรุนแรงขึ้นในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส โดยกลุ่มก่อความไม่สงบได้ก่อเหตุคาร์บอมยิงถล่มที่ว่าการอำเภอและวางวัตถุต้องสงสัยในหลายจุด ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สอง รายและบาดเจ็บ สิบสี่ ราย รวมถึงสร้างความเสียหายต่ออาคารราชการและทรัพย์สินของทางราชการ เหตุการณ์ในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงแผนการโจมตีที่ประสานกันในหลายพื้นที่ โดยมุ่งเป้าหมายไปที่เจ้าหน้าที่รัฐและโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งส่งผลต่อสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนภาคใต้อย่างรุนแรง ทั้งนี้หลังเกิดเหตุได้สั่งการให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ส่วนหน้า ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและให้การดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นอย่างดีที่สุด พร้อมกันนี้ได้กำชับให้กอรมนภาค สี่ ส่วนหน้าได้กำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยเฝ้าระวังป้องกันการก่อเหตุในบางจุด โดยเฉพาะที่ยังไม่สมบูรณ์เพียงพอให้เร่งปรับปรุงเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้โอกาสแก่ผู้ไม่หวังดีมีช่องทางที่จะกระทำได้ ซึ่งการก่อเหตุที่ไม่เพียงแต่ต้องการจะสร้างสถานการณ์เพียงอย่างเดียว แต่ยังต้องการมุ่งให้เกิดผลกระทบไปถึงการสูญเสีย ทั้งที่บาดเจ็บและต่อชีวิตของเจ้าหน้าที่เท่านั้น ยังส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ร่วมด้วย จึงขอให้เร่งติดตามค้นหานำตัวผู้กระทำผิดมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ได้โดยเร็วที่สุดต่อไป ทั้งนี้ภายหลังได้รับฟังสรุปสถานการณ์ แม่ทัพภาคที่สี่ได้สั่งทบทวนแผนการปฏิบัติ เน้นย้ำแผนรักษาความปลอดภัยเขตเมือง สถานที่ราชการเป็นสำคัญ เพราะจากพฤติการของกลุ่มผู้ก่อเหตุพบว่ามีการวางแผนเตรียมการมาเป็นอย่างดี มีกองกำลังและอาวุธพร้อมครบมือ โดยก่อเหตุอย่างอุกอาจ ไม่เกรงกลัวและคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชน แม้จะเป็นช่วงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐของพี่น้องชาวไทยมุสลิม ส่วนทางด้านของทหารพราน สี่สิบสี่ ก็ได้ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุตามมาตรการในการระวังป้องกันฐานปฏิบัติการ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ โดยร้อยนขตทำการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ วงเล็บห้วงเวลากลางคืน ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาเพื่อให้กำลังพลได้เข้าใจถึงขั้นตอนการปฏิบัติได้อย่างถูกต้องทันท่วงทีและปลอดภัย เป็นการเตรียมความพร้อมหากถูกกระทำจากกลุ่มผู้ก่อการร้ายณฐานปฏิบัติการของร้อยนขตทั้ง สี่ อำเภอ ได้แก่อำเภอสายบุรี อำเภอกระเพาะ อำเภอทุ่งยางแดง และอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานี งานนี้ดูท่าจะจบไม่สวยแน่ๆ เพราะแม่ทัพภาคที่สี่ ลงคุมพื้นที่สั่งการเอง แถมทางฝั่งทหารพรานและหน่วยรบจู่โจมอย่างนาวิกก็ผนึกกำลัง งานนี้ถ้ายังอยากมีชีวิตแนะนำให้มอบตัวจะดีที่สุด และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
กองกำลังผาเมือง ซิ่งรถปะทะเดือด ว้าแดงจุก ผ่านไป สี่ เดือนธุรกิจขาดทุนแล้ว หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้าน เจ้าหน้าที่ไทยปิดทุกเส้นทางหากิน กองกำลังผาเมืองซิ่งรถไล่ล่าเครือข่ายว้าแดง ปราบหนักทุกวันพบยอดอึ้ง สี่ เดือนธุรกิจมืดเสียหาย หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้าน ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะ ที่ทาง The Critic แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ เรียกได้ว่าผลงานดีมากๆค่ะสำหรับกองกำลังผาเมืองที่ปะทะกับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดของว้าแดงแบบไม่พักตามที่ทีมงานของ The Critic ได้เกาะติดสถานการณ์มาโดยตลอดหลายเดือนค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ แปด มีนาคม หกแปด เวลา สามนาฬิกากองร้อยทหารพรานที่ สามหนึ่งศูนย์เก้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด จัดกำลังพลร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค ห้า สถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย สถานีตำรวจภูธรแม่ฟ้าหลวง และสถานีตำรวจภูธรแม่จันทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดบริเวณบ้านสันติคีรี ตำบลแม่สลองนอก อำเภอแม่ฟ้าหลวง ตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัยจำนวน สอง คัน ลักษณะตรงตามที่รับแจ้งจากแหล่งข่าว เจ้าหน้าที่จึงขอให้หยุดเพื่อขอทำการตรวจสอบ แต่ว่าบุคคลภายในรถก็ได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดยิงใส่เจ้าหน้าที่จึงเกิดมีการปะทะกันประมาณ สิบ นาที ผลการปฏิบัติฝ่ายเราปลอดภัย สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ หก ราย เป็นชายได้รับบาดเจ็บ สอง ราย จากการตรวจค้นรถยนต์บรรทุก หก ล้อ ดัดแปลงสภาพเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ พบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง คือไอซ์ บรรจุอยู่ภายในถังสารเคมีจำนวน สิบห้า ถัง รวมน้ำหนักประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัม ต่อมาในวันที่ เก้า มีนาคม หกแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้า นาที พลตรีกีดากร จันทรา ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง พร้อมด้วยพันเอกอนุวัฒน์ ปัญญานันท์ ผู้บัญชาการเฉพาะกิจเจ้าตาก ร่วมกับนายอัศสิทธิ์ สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย พลตำรวจโทกฤษธาพล ยี่สาคร รองผบช.ภาค ห้า พลตำรวจตรีมานพเสนากูล ผู้บัญชาการภูมิภาคจังหวัดเชียงราย นายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และนางสาวอัญญารัตน์มาจันทร์ ผู้อำนวยการส่วนวิเคราะห์ข่าวและเฝ้าระวัง ปปส.ภาค ห้า เดินทางไปตรวจสอบของกลางยาเสพติด พร้อมทั้งรวมแถลงข่าวชี้แจงให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานณสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย ปัจจุบันหน่วยได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลาง ส่งสภ.เมืองเชียงรายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สรุปผลการสกัดกั้นยาเสพติดกองกำลังผาเมือง ในห้วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกเจ็ด ถึงปัจจุบัน หน่วยสามารถสกัดกั้นยาเสพติดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ครั้ง จับกุมผู้ต้องหาได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ตรวจยึดยาบ้าได้ หกสิบเก้าล้านสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง เม็ด เฮโรอีน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัม ไอซ์ หก พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัม ฝิ่น หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม และคีตามีน สองร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม จากการปะทะกับเจ้าหน้าที่จำนวน ยี่สิบเจ็ด ครั้ง กลุ่มขบวนการเสียชีวิต แปด ศพ ซึ่งหากยาเสพติดที่ตรวจยึดได้ดังกล่าวถูกลำเลียงเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครก็จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจจากมูลค่าของยาเสพติดที่จำหน่ายสูงถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาท
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ